สวัสดีครับ พบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ สภาพสวยๆ มานำเสนอ คันนี้นะครับเป็น isuzu Adventure ไทยรุ่งปี สองพันสี่ นะครับ เครื่อง สามพัน ดีเซล คอมมอนเรลแล้วนะครับ เกียร์ออโต้ คันนี้นะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ ราคาที่ผมขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมความสวยกันดีกว่าครับว่าสวยขนาดไหน
เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถครอบครัวไว้ใช้งานราคาแสนกว่าบาทสภาพสวยๆนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้เป็น isuzu Adventure Thairung ปี สองพันสี่ เครื่อง สามพัน ดีเซล คอมมอนเรลแล้วนะครับ ได้เกียร์ออโต้ขับสอง รถสีสันสวยทั้งคัน สีเต็มนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีเงา ยางอะไหล่ยังเป็นของเดิมนะครับ ไทยรุ่ง ตัวหนังสืออยู่ครบ Adventure Master ตัวหนังสือ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ ตัวหนังสือไทยรุ่งนะครับ รถสวยมากนะครับ บอดี้เดิมๆเลย ราคาเบาๆนะครับ แสนกว่าบาท หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ยางมิชลินนะครับ ดอกลึกๆเลย ใช้งานยาวๆ นี่นะครับ ดอกลึกมาก ยางสภาพดีนะครับ ใช้อีกนานๆเลย ที่ปิดนะครับ อ่ะ บางคงบางโคนสวยหมดเลยนะครับ รถพร้อมใช้ กระจกเป็นโครเมียม ไฟเลี้ยวออกหูนะครับ ใสๆ ไฟหน้าขัดเคลือบให้หมดแล้วนะครับ เก็บงานให้หมดเลยนี่นะครับ ใสมาก ทั้งไฟตัดหมอก ระบบไฟใช้งานได้ครบ ภาษีไม่ขาดนะครับ หลังคาสวย ไม่มีตำหนิ เดี๋ยวมาดูส่วนของภายในนะครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังสวยๆ ไม่มีฉีกขาดหรือแตกลายงานะครับ นี่นะครับ รอยแตกลายงาไม่มีเลย สวยๆแบบนี้ แผงประตูข้างสวยหมดนะครับ ลายไม้ เกียร์ออโต้ขับสองนะครับ แผงประตู เดี๋ยวมาดูเบาะแถวสองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ สวยทั้งคันนะครับ ทั้งภายนอกภายใน สภาพเลี่ยมๆเลย หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เบาะแถวสามนะครับ มีที่เก็บของที่วางแก้วช่องแอร์หลังนะครับ แอร์สองตอนข้างหลังไม่มีทางร้อนหนาวทั้งคัน เดี๋ยวมาดูส่วนของท้ายรถนะครับ บอกเลยว่าได้รถครอบครัวราคาเบาๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับ คุ้มมาก ได้เป็นเครื่องดีเซลคอมมอนเรลแล้วด้วย ส่วนของท้ายรถนะครับ เดี๋ยวมาดูความเดิมก่อนครับ อันนี้เป็นหมวกเดิม ร่องน้ำเดิมหมดนะครับ น็อตไม่เคยขยับ ฝั่งขวามือน็อตไม่เคยขยับนะครับ ร่องน้ำเดิมๆ หมวกเดิม ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาด ให้ดูมุมนี้นะครับ สวยๆเลย ระบบแอร์ วิธีพับเบาะนะครับ มันจะมีแง่งเหล็กตรงนี้นะครับ กดแล้วผลักลงไปได้เลยครับ พอผลักลงไปแล้วนะครับ ก็จะได้พื้นที่เพิ่ม เอาไว้ขนของนะครับ ได้เยอะ แล้วก็สามารถพับขึ้นอีกได้นะครับ กดแง่งเหล็กตรงนี้สองฝั่งขึ้นก็จะได้พื้นที่เพิ่มนะครับ มาดูส่วนของข้างใต้ นี่นะครับ ไม่มีสนิมเลย เนื้อเหล็กสวยๆแห้งๆ เดี๋ยวมาดูส่วนของคัสซีนะครับ นี่นะครับคัสซี อันนี้คือให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าตัวคัสซีเป็นเนื้อเหล็กแห้งๆด้านๆ ไม่มีสนิมเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆ เหมือนรถใหม่ เหมือนรถ เหมือนคัสซีรถใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวจะบิดกุญแจสตาร์ทรถนะครับ รถสตาร์ทที่เดียวติดนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์ เดี๋ยวมาดูอ่าระบบวิทยุก่อนละกัน วิทยุใช้งานได้ครบ ระบบแอร์ เดี๋ยวผมนี่นะครับ เดี๋ยวเปิดแรงลมเบอร์สี่นะครับ แอร์หนาวนะครับ เปิดแค่ครึ่งเดียวเอง แล้วก็มาดูส่วนของกระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งสี่บาน เซ็นทรัลล็อกใช้ได้หมดนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลย นี่นะครับ ตัวนี้มีกล้องให้ด้วยนะครับ มีกล้องแถมให้ไปด้วย เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องได้คานหน้าเดิม แผ่นเพจอยู่ครบ ฝั่งขวามือผมน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ลอนเดิมๆหมด ฝั่งซ้ายมือผมเช่นเดียวกันนะครับ น็อตไม่มีขยับลอนเดิมๆ แผ่นกันความร้อนของเดิมยังอยู่ครบ เครื่องเป็น สามจุดศูนย์ นะครับ ดี ดี ไอ ผมมันเร็ว ประหยัดนะครับบอกเลย เดี๋ยวพามาชมใต้ท้องรถหน้าห้องเครื่องนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเหล็กแห้งๆ ไม่มีสนิมเลยนะครับ ข้างล่างของรถยนต์คันนี้ไม่มีส่วนไหนเป็นสนิมสวยๆ แห้งๆ เดิมๆ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถครอบครัวนะครับ คันนี้ isuzu Adventure Thairung ปี สองพันสี่ นะครับ เครื่อง สามพัน ดีเซล คอมมอนเรล เกียร์ออโต้ขับสองนะครับ ราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ราคาที่ขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูรถพระรามสองกทมต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์จะอยู่ใต้คลิปและอยู่ข้างหลังรวมถึงช่องทางการติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ก็จะคัดรถสวยสภาพดีมาขายเรื่อยๆนะครับ